สวัสดีครับ ผมนาย Atid Jiwchuwiang ครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการ ตอกขยายท่อทองแดงอ่อนกันนะครับ เราสาเหตุที่เราจะต้อง เอ่อต่อท่อทองแดงอ่อนขยายท่อนะครับ เพื่อให้ท่อขนาดเดียวกันนะครับ ต่อกันได้ แล้วก็เอามาเชื่อมต่อกันครับ แล้วก็ การขยายท่อนะครับ ท่อแข็งไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่า ท่อแข็งจะมีข้อต่อ ของท่ออยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจะเป็นท่องอ สี่สิบห้า ท่องอ เก้าสิบ มันก็จะมีต่อท่ออยู่แล้ว จะไม่จำเป็นต้องต่อท่อต้องต่อขยายนะครับ เอ่อแล้วก็ท่อที่มันคนละขนาดนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้อง ต่อขยายเพื่อต่อกันนะครับ เพราะว่า ถ้าขนาดมันต่างกันมันสามารถสวมแล้วก็เชื่อมต่อกันได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ วันนี้จะมา พูดเรื่องการต่อท่อ สามหุ่นหรือแล้วก็สี่หุ่นนะครับ อย่างแรกเลยคืออุปกรณ์อย่างแรกเลยคือตัวตอก จะมีขนาดบอกนะครับ บางตัวจะมีขนาดบอก ชัดหรือไม่ชัด เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ มันจะเป็นตัวเลข พอเราเลือกตัวเลขให้มัน ขนาดตัวต่อขยายให้มันเท่ากับ ท่อทองแดงที่เราจะต่อขยายนะครับ เราก็ เราจะต้องเลือกให้มันเป็นขนาดเดียวกัน แล้วก็อุปกรณ์ที่สองคือค้อนนะครับ เอาไว้ต่อ นั่นเอง แล้วก็สาม เป็นตัวจับท่อนะครับ เพื่อล็อกให้ท่อนั้นอยู่ตอนที่เราต่อครับ เราจะไม่ใช้มือจับเปล่าๆตัวจับท่อจะมีตัวเลขบอกนะครับ ว่ามีขนาดเท่าไหร่ตามเท่าไหร่ ทีนี้เราจะทำเป็นท่อสามหุ่นนะครับ ก็จะเป็นสามส่วนแปด ในนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะเอาท่อที่จะขยายขึ้นด้านไหนนะครับ เราให้เราสังเกตว่ามันจะมีปาก ปากที่มันป้านๆนะครับ อยู่ด้านไหนเราก็จะเอาที่เราต่อขยายไปด้านนั้น เพราะว่าตัวตอกนั้นมันจะมี มีเหมือนบ่าที่มันป้านๆนี้ก่อนก่อนที่จะตรงนะครับ มันจะทำให้เข้ากันพอดี วัดท่อที่จะ ต่อขยายต่อนะครับ ต่อขยาย จะขึ้นตามภาพเลยครับ จะวัดประมาณนี้นะครับ วัดประมาณหนึ่งข้อของ ตัวต่อขยายนะครับ แล้วก็ พอวัดได้แล้วให้เราล็อกนะครับ ล็อกตัวท่อทองแดงกับตัว ตัวที่จับท่อทองแดงนะครับ ให้เราล็อกจาก ตัวที่ใกล้ก่อนนะครับ เพราะว่า ตัวล็อกที่ตัวใกล้ก่อนมันจะล็อกง่ายกว่า พอเราไปล็อกตัวไกลๆเราต้องใช้แรง เราใช้แรงเยอะมันก็จะถ้ามันไกลมันก็จะแรงมันก็จะใช้น้อยลงนะครับ แล้วเราก็สามารถใช้ตัวตอกท่อหรือเหล็กอะไรที่เราสามารถหมุนได้เมื่อแน่นแล้วนะครับ ให้ใช้เหล็ก ตอก ตั้งให้ตรงนะครับแล้วใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง จับเอาไว้แล้วก็ ล็อกให้แน่นนะครับแล้วตอก เมื่อตอกไปสักพักหนึ่ง ให้มัน ชนนะครับพอมันชน บ่า บ่าของเหล็กตอกนะครับตามรูป ให้เราพอนะครับเพราะว่าถ้าเราจะตอกไปต่อสมมติว่าอยากให้มัน ให้มันไปสุดถ้าแบบมันไม่สุดอย่างนี้ครับมันเหลือนิดนิดหนึ่งเราตอกไปเรื่อยๆ มันสุดได้ครับแต่ท่อ มันจะขาดหรือว่าท่อมันจะ บางไปเลยแล้วมันก็จะใช้งานไม่ได้ครับ แล้วพอเอาออกนะครับถ้าเราจะเอาออกแล้วมันเอาออกไม่ได้ ให้เราใช้ค้อนเคาะเบาๆนะครับเบาๆไม่ต้องแรงมากแล้วก็ เหล็กมันก็จะสามารถออกมาได้ นี่คือตัวอย่างท่อที่ใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้คือท่อที่ที่บอกเมื่อกี้นะครับที่เราทุบไปต่อ ทุบจนว่า อยากให้มัน สุดบ่าของ ของตัวตอกท่อนะครับเราทุบไปจน เนี่ยครับมันจะขาดตรงนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ใช้ที่ตอกขยายผิด ขนาด หรือว่าตอกไม่ตรงจนมันฉีกขาดนะครับ และนี่คือท่อที่ใช้ได้ครับ ท่อที่ใช้ได้ก็จะตรงแล้วก็ ไม่มีรอยฉีกขาดอะไรเราก็จะสามารถเชื่อมต่อกันได้เป็นปกตินะครับ วันนี้ขอ เอ่อจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ